สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกกล้วยไม้ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการพามาชมดอกกล้วยไม้สวยๆนะครับ โดยเฉพาะเอื้องสายหลวงใต้นะครับ ที่ผมได้เคยรีวิวดอกสวยๆของเขามาหลายๆแหล่งนะครับ วันนี้นะครับสายหลวงใต้ที่ผมจะพามาชมกันก็คือสายหลวงใต้ของแหล่งจังหวัดนราธิวาสนะครับ จากป่าฮาราบาลานะครับ โดยสายหลวงใต้ของแหล่งนราธิวาสนะครับ เขาก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปจากแหล่งอื่นๆนะครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญของเขาก็คือดอกที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ สายหลวงใต้แหล่งนี้ก็จะให้ดอกที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นสายหลวงที่เจริญเติบโตอยู่บนต้นไม้นะครับ จะไม่อาศัยอยู่ตามผาหินเหมือนกับแหล่งอื่นๆที่พบนะครับ เพราะว่าสายหลวงใต้ส่วนใหญ่นะครับ ตามแหล่งพัทลุง นครศรีธรรมราชหรือว่าสตูลนะครับ จะขึ้นอยู่ตามผาหินนะครับ แต่แหล่งของจังหวัดนราธิวาสยะลาแถบนี้นะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่นะครับ บางที่นะครับอาศัยอยู่บนต้นไม้ที่สูงมากๆเลยนะครับ เช่นที่อุทยานแห่งชาติฮาราบาลานะครับ ที่ผมเคยเห็นบนต้นไม้สูงๆ เขาก็จะมีการขยายพันธุ์แตกกอใหญ่มากๆนะครับ สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับสายหลวงใต้ของแหล่งนราธิวาสนะครับสำหรับสายหลวงใต้แหล่งนราธิวาสนะครับ ต้นนี้นะครับเขาจะมีเอกลักษณ์พิเศษด้วยนะครับ ก็คือปากดอกของเขากลีบดอกของเขาแบบนี้นะครับ เป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงเข้มมากๆเลยครับ สวยงามแปลกตาไปอีกแบบนะครับ เนื่องจากว่าสายหลวงใต้ส่วนใหญ่นะครับ ตรงกลีบปากของเขาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ แต่สำหรับสายหลวงใต้ต้นนี้นะครับ กลีบปากของเขาจะเป็นสีม่วงกำมะหยี่ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนะครับที่ผมสะสมสายหลวงใต้มาหลายปีนะครับ ผมชอบสายหลวงใต้ที่เป็น เอกลักษณ์แบบนี้นะครับ คือมีปากสีม่วงเข้มแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ช่วยเสริมให้ดอกของเขาสวยงามมากขึ้นนะครับ เนื่องจากกลีบปากของเขาที่เป็นสีม่วงเข้มจะช่วยตัดกับกลีบดอกสีขาวครับ ทำให้ดอกของเขามีความสวยเป็นเอกลักษณ์นะครับ ผมจึงชอบและสะสมตัวที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้เป็นพิเศษนะครับ ที่ผมสะสมไว้เป็นปากม่วงแบบนี้มีหลายหลายแหล่งด้วยกันนะครับ ที่ผมพบเจอแล้วก็เก็บสะสมไว้ เช่นจากแหล่งพัทลุง สงขลา หรือว่าแหล่งของจังหวัดตรังนะครับ ที่ผมเก็บไว้ หากผมมีโอกาสกลับใต้นะครับ ถ้าเขามีดอกเดี๋ยวผมจะเก็บภาพมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับสายหลวงใต้ที่มีเอกลักษณ์คือปากม่วงแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แบบนี้เลยครับ สำหรับสายหลวงใต้ต้นนี้นะครับ ผมได้มาพร้อมกันหลายกอนะครับ ในชุดนี้ เป็นไม้ที่ผมสั่งมาจากนราธิวาสนะครับ แต่ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่พิเศษที่สุดนะครับ ที่บานมาคือปากสีม่วงนะครับ สังเกตดูนะครับ ปากของเขาจะมีขนกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับ สีม่วงเข้มมากๆครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แบบนี้เลยครับ เป็นสายหลวงใต้ที่น่าเก็บมาสะสมนะครับ เนื่องจากว่ามีเอกลักษณ์และเป็นตระกูลหวายสายพันธุ์แท้ที่หาได้ยากมากๆนะครับ ควรค่าแก่การเก็บไว้อนุรักษ์และขยายพันธุ์สืบต่อไปนะครับ สวยมากๆครับ วันนี้ผมก็จะพามาให้ชมกันแค่นี้นะครับ สำหรับสายหลวงใต้ปากม่วงจากแหล่งนราธิวาสนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ